จะหนักแค่ไหนจงเชื่อมั่นเธอผ่านมันได้เป็นกำลังใจ เราต้องชนะไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคาราวานเติมพลังใจนักรบชุดขาวจากทีมศูนย์สุขภาพจิตที่
ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่างที่ดี
12 และโรงพยาบาลจิตเวชสงขลาราชนครินทร์ด้วยความยินดียิ่ง
ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำมีคุณค่าอนันต์
เชิญข้างในค่ะ
กี่ครั้งในชีวิต ที่เราต้องเจอกับปัญหาที่ผ่านมาเราก็ชนะมันได้ทุกครั้งไป ถึงแม้วันนี้ต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน ขอให้เราอดทนฝ่าฟันก้าวผ่านพ้นไป
ในส่วนของผู้ป่วยโควิดเนี่ยในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาก็จะมีอัตราผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่ การระบาดก็จะมีโดยประมาณก็ประมาณ 3 จุดที่เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆในส่วนของอำเภอสะบ้าย้อย หนึ่งในนั้นก็จะมีจากการสอบสวนโรคเนี่ยก็จะมีประวัติจากการรับเชื้อมาจากทางจังหวัดปัตตานีใกล้เคียงนะครับแล้วก็มาระบาดในพื้นที่เราก็ได้มีการสอบสวนแล้วก็ควบคุมโรคได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็จะมีเคสที่ ตรวจแล้วพบเชื้อเพิ่มเติมนะครับตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 400-500 รายแล้วนะครับสะสมนะครับ เราได้มีโรงพยาบาลสนามนะครับ1จุดเบื้องต้นนะครับเป็นโรงเรียนอนุบาล ของสะบ้าย้อยที่ได้รับความอนุเคราะห์จาก กระทรวงศึกษานะครับได้เปิดโรงพยาบาลสนามก็จะมีผู้ป่วยเฉลี่ยประมาณ 70-80 นะครับ ในส่วนโรงพยาบาลเองก็จะมีผู้ป่วยที่แอดมิดแต่ว่าต้องได้รับการรักษานะครับเป็นกลุ่มสีเหลืองที่ต้องได้ยาหรือได้ น้ำเกลือในการรักษาก็อยู่ที่ประมาณ 70-80 รายนะครับในผู้ป่วยโควิด ในส่วนบทบาทหน้าที่ของผมและก็กรรมการบริหารหลักๆก็จะเป็นในการที่จะอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็สะท้อนปัญหามีการทบทวนเป็นระยะระยะรับฟังเสียงของบุคลากรที่จะเป็นปัญหาขึ้นมา ถ้าบุคลากร มีการสะท้อนปัญหาแล้วเขาได้รับการแก้ไขอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเสริมขวัญกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าทำงานเนี่ยประสบความสำเร็จหรือมีกำลังใจมี กำลังในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยต่อไปในส่วนของโรงพยาบาลสะบ้าย้อยเองเนี่ยตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วครับเราเริ่มที่จะ เสริมขวัญกำลังใจโดยเราทำประกันชีวิตให้กับเจ้าหน้าที่ทุกรายนะตอนนี้ก็จะมีเคสที่เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลติดเชื้อไปแล้วประมาณ 4-5 ราย ครับแต่ทุกรายก็มีอาการที่ไม่หนักเพราะว่าในส่วนวัคซีนก็ได้ปูพรมแล้วก็ฉีดให้กับเจ้าหน้าที่ทุกรายด้วยโดย ในบุคลากร ทางการแพทย์เนี่ยตอนณปัจจุบันเราได้ booster เข็ม3เนี่ยเกือบ 100% นะอีกส่วนหนึ่งที่ผมให้ข้อสังเกตก็คือการทำงานเป็นทีมเนี่ยถ้าเรามีการทบทวนกันเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นการเสริมขวัญกำลังใจไกลๆเพราะว่าภาระงานจะไม่ตกหนักที่ใดที่หนึ่งทุกคนก็จะมีเหมือนความสามัคคีที่มาร่วมกันแม้ว่างานหนักทุกคนก็หนักด้วยกันก็จะไม่เบิร์นเอาท์ง่ายๆ
ครั้งในชีวิต ที่เราต้องเจอกับปัญหาที่ผ่านมาเราก็ชนะมันได้ทุกครั้งไป ถึงแม้วันนี้ ต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน
กับคนไข้โควิดนะคะ
ขอให้เราอดทน
ซึ่งขณะนี้ที่ดิฉันยืนอยู่ก็จะเป็น
ฝ่าฟันก้าวผ่านพ้น
แผนกผู้ป่วยใน ซึ่งจะรับผิดชอบคนไข้โควิดทั้งหมดนะคะที่อยู่ในโรงพยาบาล
ไป 14 วันกับชีวิต
ซึ่งตอนนี้หน้าที่ความรับผิดชอบของเรานะคะ
เมื่อเราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อวันพรุ่งนี้
ก็จะมีแบ่งเป็น 3 แผนก แผนกที่ 1 ก็คือจะเป็นผู้ป่วยสามัญที่อยู่ตึกหลังคลอดนะคะ
ให้ทุกคนและสังคมปลอดภัย
แล้วก็คนไข้ที่เป็นป่วยเป็นโควิดทั้งหมด แล้วก็อีกสถานที่หนึ่งอะค่ะก็จะเป็นผู้ป่วยที่เราย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ขอบคุณเธอนะ ได้ทำสิ่งมีค่าที่ยิ่งใหญ่
ซึ่งกลุ่มนี้ตอนนี้ มีอัตราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ให้สิ่งที่เธอทำ
ด้วยภาระหน้าที่ของอัตรากำลังอะนะคะ
ช่วยเธอหายใจกายแข็ง
ถ้าพูดถึงว่าตอนนี้พยาบาลเรามีทั้งหมด
แรง
14 คน รวมหัวหน้าด้วยก็เป็น 15 คน ภาระหนักหน่วงก็ทราบกันอยู่นะคะว่าตอนนี้คนไข้
ในความเสียสละ
ที่ป่วยเป็นโควิดอะค่ะเยอะมาก
ขอบคุณแทนคนที่รัก
ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกว่าจะบวกประมาณ 20,000 บาท
และคนไทย
ก็
หนักแค่ไหน
ก็อัตรากำลังเราก็
จงเชื่อมั่น
คือถ้าดูแล้วมันก็ไม่เพียงพอนะคะแต่ว่า
เธอผ่านมันได้
ทุกคนก็พยายามจะทุ่มเทในการทำงานตรงนี้
เป็นกำลังใจ
ถามว่าเหนื่อยไหมทุกคนเหนื่อยล้ามาก
เราต้องชนะ ไปด้วยกัน
เหนื่อยล้าจนบางครั้งแบบคือแบบ สภาพที่ว่าเขาต้องทนรับตรงนี้ค่ะ
ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่างที่ดี
สภาพการทำงานแล้วก็ภาระ อย่างอื่นที่เขาต้องแบกรับอยู่อะค่ะเพราะบางคนก็คือเขาไม่ได้ตัวคนเดียว
ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำมีคุณค่าอะไร
เขามีครอบครัวมีลูกที่ต้องดูแลค่ะ แต่ส่วนหนึ่งก็คือ งานหลักของเขาก็คือต้องดูแลคนไข้ตรงนี้ค่ะ ซึ่งถามว่าใจเขาสู้ไหม ส่วนหนึ่งสู้ แต่ส่วนหนึ่งก็คือท้อกับภาระหน้าที่ที่ต้องทำอะค่ะ แต่เราก็ต้องคือผ่าฟันตรงนี้ไปให้ได้ เพราะฉะนั้น
ครั้งในชีวิต
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้เราต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ
ที่เราต้องเจอกับปัญหาที่ผ่านมาเราก็ชนะมันได้ทุกครั้งไป
ก็ ให้กำลังใจกันมีอะไรที่ว่าช่วยกันได้ เราก็จะแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่เราได้ดูแลเขาได้ดูแลได้ความช่วยเหลือเขานะคะ
ถึงแม้วันนี้ ต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน
ถึงเราจะเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยแต่ก็
ขอให้เราอดทน
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจค่ะ
ฝ่าฟันก้าวผ่านพ้นไป
ก็ฝากทุกคนนะคะ ให้กำลังใจผู้ป่วยประเภทนี้ด้วยอย่าไป
14 วันกับชีวิต
รังเกียจเขานะคะเพราะว่า
เมื่อเราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อวันพรุ่งนี
ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะ
้
ก็
ให้ทุกคนและสังคมปลอดภัย
สู้ๆค่ะ
ขอบคุณเธอนะ ได้ทำสิ่งมีค่าที่ยิ่งใหญ่ ให้สิ่งที่เธอทำช่วยเธอหายใจกายแข็ง แรง ขอบคุณ ในความเสียสละ ขอบคุณแทนคนที่รักและคนไทย จะหนักแค่ไหนจงเชื่อมั่น เธอผ่านมันได้ เป็นกำลังใจ เราต้องชนะไปด้วยกัน ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำมีคุณค่า
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสาวรักษ์บุญยรัตน์นะคะ เป็นแพทย์รับผิดชอบโรงพยาบาลสนามของอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ
ครั้งในชีวิต
ก็วันนี้
ที่เราต้องเจอกับปัญหาที่ผ่านมาเราก็ชนะมันได้ทุกครั้งไป
สถานที่ที่เราใช้เป็นโรงพยาบาลสนามก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลในเขตอำเภอสะบ้าย้อยนะคะ เริ่มต้นเปิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ
ถึงแม้วันนี้
ตอนเปิดใหม่ๆก็จะมีคนไข้เริ่มต้น
ต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน
30 คนนะคะตอนนี้ผ่านมาประมาณ
ขอให้เราอดทน
เดือนกว่าๆเกือบ 2 เดือนนะคะก็มีคนไข้อยู่ประมาณ 100 คนนะคะ
ฝ่าฟันก้าวผ่านพ้น ไป
ซึ่งจะเป็นคนไข้กลุ่มสีเขียวนะคะ
14 วันกับชีวิต
ก็ คนไข้ก็มีแนวโน้มมากขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อเราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อวันพรุ่งนี้
แล้วก็ ยังไม่แน่ใจว่าวิกฤตนี้จะหมดไปเมื่อไหร่นะคะก็
ให้ทุกคนและสังคมปลอดภัย
ตอนนี้ก็ภาระงานของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็
ขอบคุณเธอนะ
คงจะเหมือนกันทุกภาคส่วนนะคะ
ได้ทำสิ่งมีค่าที่ยิ่ง
ทุกคนก็ช่วยกันที่จะ
ใหญ่
ทำให้งานมันลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะโดยที่
ให้สิ่งที่เธอทำ ช่วยเธอหายใจกายแข็ง
ทุกคนเนี่ยไม่เกิดภาวะเบิร์นเอาท์ในการทำงานก่อน
แรง
ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยกันมากนะคะ
ขอบคุณ
ก็
ความเสียสละ
โดยความสนับสนุนของผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อยนะคะก็ได้ให้การสนับสนุน
ขอบคุณแทนคนที่รัก
บุคลากร
และคนไทย
เจ้าหน้าที่ที่สามารถจะช่วยกันแบ่งเบาภาระค่ะตอนแรกเนี่ยที่มีคนไข้ประมาณ 30 คนนะคะ
จะหนักแค่ไหน จงเชื่อมั่น
เราก็จะมีพยาบาลมีหมออยู่ประมาณ
เธอผ่านมันได้ เป็นกำลังใจ
2คนนะคะช่วยกันทำงานแต่ว่าพอคนไข้เยอะขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
เราต้องชนะ ไปด้วยกัน
ก็ ท่านผู้อำนวยการก็ได้ประสานกับท่านสาธารณสุขอำเภอนะคะในการที่จะ
ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่างที่ดี
นำเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในรพสตนะคะพยาบาลที่อยู่ทุกหน่วยในโรงพยาบาลเนี่ย
ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำมีคุณค่า
มาช่วยกันหมุนเวียนเวรนะคะไม่ให้เกิดภาวะที่เหนื่อยล้าเกินไปสำหรับพยาบาลที่ทำงานอยู่คนเดิมๆนะคะก็รวมทั้งงานสุขภาพจิตด้วยค่ะงานสุขภาพจิตโรงพยาบาลเนี่ยก็โรงพยาบาลสะบ้าย้อยก็ช่วยดูแลไม่ใช่ดูแลเฉพาะคนไข้นะคะก็จะมาดูแลเจ้าหน้าที่ด้วยเวลามา
ครั้งในชีวิต
ดู
ที่เราต้องเจอกับปัญหาที่ผ่านมา
คนไข้ที่โรงพยาบาลสนามทุกอาทิตย์นะคะ ก็จะเข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยว่าวันนี้เป็นไง
เราก็ชนะมันได้ทุกครั้งไป
วันนี้ ทำอะไรกันบ้างก็มาแซวมาอะไรกันนะคะก็มันทำให้ลดความเครียดไปได้นะคะ
ถึงแม้วันนี้ ต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน
ทุกๆคนก็มีความเครียดค่ะแต่ความเครียดมันก็เหมือนกับเป็นแรงผลักดันที่เรารู้สึกว่าเราต้องทำนะต้องทำให้มันเสร็จลุล่วงไปเดี๋ยวเราก็ได้พักละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ขอให้เราอดทน ฝ่าฟันก้าวผ่านพ้น ไป วันกับชีวิต
แบ่งกันทำงานแบ่งกันกินข้าวช่วยกันก็ถือว่าพอมีหลายๆคน
เมื่อเราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อวันพรุ่งนี้
มันก็ช่วยกันทำงานมากขึ้นถึงแม้จะเหนื่อยบ้างแต่ก็
ให้ทุกคนและสังคมปลอดภัย
ถือว่าทุกคนก็ร่วมฝ่าฟันไปทุกคนนะคะในประเทศนี้เนาะ
ขอบคุณเธอนะ ได้ทำสิ่งมีค่าที่ยิ่ง
แล้วก็ คิดว่าน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ใหญ่ ให้สิ่งที่เธอทำ
ก็มีเครียดบ้างนะคะ
ช่วยเธอหายใจกายแข็ง
<laughs> ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่
แรง
ก็พอ
ขอบคุณในความเสียสละ
โดนกดดันจากคนไข้มากๆเจอปัญหาเยอะๆ ก็มีบางครั้งกลับไปร้องที่บ้าน
ขอบคุณแทนคนที่รัก และคนไทย
แล้วก็ระบายให้คนที่บ้านฟังแล้วก็เข้าห้องนอนไปเลย
จะหนักแค่ไหน จงเชื่อมั่น
ก็วันรุ่งขึ้นก็กลับมาทำงานใหม่
เธอผ่านมันได้
หรือไม่บางครั้งก็
เป็นกำลังใจ
เราก็มานั่งคุยกับเพื่อนระบายกับเพื่อนที่ทำงานเลยค่ะ
เราต้องชนะไปด้วยกัน
น้องๆเขาก็
ให้เธอภาคภูมิใจ
สู้ๆนะคะ ให้กำลังใจมา
สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่าง
วันนี้ได้ฮะสิ่งสำคัญที่สุดเลย
อ๋อ ตอนนี้ก็
ให้เธอภาคภูมิใจ
ยังมีพี่ที่เราต้องขอคำปรึกษาพี่เขาก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำปรึกษาเรารวมถึงหมอที่มาทำงานกับเราแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนที่เข้ามาทำงานตรงนี้ด้วยอะค่ะ
สิ่งที่ทำมีคุณค่า
ถึงตรงนี้
ครั้งในชีวิต
ทุกวันเราเหนื่อยทุกคน
ที่เราต้องเจอกับปัญหาที่ผ่านมา
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำงานตรงนี้ด้วยนะคะ
เราก็ชนะมันได้ทุกครั้ง
สู้ๆค่ะ
ซึ่งดิฉันก็เป็น
ไป ถึงแม้วัน
นอกจากจะเป็นพยาบาลแล้วนะคะ ก็ยังเป็นคนไข้ที่เคยติดโควิด
ต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน
ซึ่งตอนนี้ก็รักษาหายแล้วนะคะ
ขอให้เราอดทน
ก็เริ่มแรกเริ่มจากที่ว่าแม่ดิฉันก็เป็นอสม.
ฝ่าฟันก้าวผ่านพ้น
ซึ่งก่อนหน้านี้แม่ดิฉันก็ได้
ไป
ทำหน้าที่คัดกรองที่โรงเรียน
กับชีวิต
แล้วก็ได้ทำงานเกี่ยวกับ
เมื่อเราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อวันพรุ่งนี้
PCU ในการลงชุมชนในการที่ว่าไปคัดกรองคนไข้โควิดด้วยค่ะ
ให้ทุกคนและสังคมปลอดภัย
ซึ่งหลังจากที่ว่าคุณแม่ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ไป คุณแม่ก็ได้ติดโควิด ซึ่งพอคุณแม่ติดโควิดก็มีอาการหนักอะค่ะก็ได้ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งมีอาการหายใจเหนื่อยเยอะ
ช่วยเธอหายใจกายแข็ง
หลังจากที่ว่าส่งตัวไปหาดใหญ่ดิฉันกับ
ขอบ
ครอบครัวที่บ้านก็ได้กักตัว
ในความเสียสละ
ซึ่งช่วงที่กักตัวค่ะก็ในการติดตามอาการของคุณแม่ก็คือว่าได้แค่โทรศัพท์
ขอบคุณแทนคนที่รัก
คุยกับคุณหมอกับพยาบาลเท่านั้นนะคะเพราะว่าคุณแม่ช่วงประมาณอาทิตย์แรกนั้น
และคนไทย จะหนักแค่ไหน
มีอาการเหนื่อยเยอะไม่สามารถพูดคุยได้
จงเชื่อมั่นเธอผ่านมันได้
ซึ่งก็ช่วงที่คุณแม่
เป็นกำลังใจ
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ก็ทางบ้าน
เราต้องชนะไปด้วยกัน
ก็ได้มีการ ยึดเหนี่ยวทางจิตใจค่ะโดยการที่แบบว่าร่วมกันละหมาดฮายัตภายในบ้านแล้วก็มีการดูอาก็คือว่ายึดก็นอกจากว่าตัวเองเป็นคนไข้แล้วก็ต้องเป็นพยาบาล
ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำมีคุณค่าอนันต์
โดยที่ว่าดูแลพ่อกับน้องชายแล้วก็ มีห้องพิเศษข้างๆอีกห้องนึงอะค่ะก็คือว่าจะมีแม่ของเจ้าหน้าที่พยาบาลเหมือนกันที่ติดโควิดก็นอกจากดูแลในห้องของตัวเองแล้วก็คือว่าไปดูแลห้องข้างๆอีกนะคะ
ครั้งในชีวิต
เพื่อเป็นการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่พยาบาลในโคฮอร์ตนะคะ
ที่เราต้องเจอกับปัญหาที่ผ่านมาเราก็ชนะมันได้ทุกครั้งไป
ก็ช่วยไปวัดความดันเจาะเลือดให้แล้วก็ช่วงตอนที่รักษาแอดมิด คือพยายามพูดกับตัวเองว่าคือตัวเองห้ามเป็นอะไรที่หนักกว่านี้
ถึงแม้วันนี้ ต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน
ครอบครัวเราติดพร้อมกันทีเดียวคือว่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างน้อยคือว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
ขอให้เราอดทน ฝ่าฟันก้าวผ่านพ้น
ซึ่งจะบอกว่าโรคโควิดสิ่งที่รักษาที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจ
ไป 14 วันกับชีวิต
เพราะว่าโรคนี้เป็นโรคเดียวดายก็คือว่าคนไข้ที่เป็นแล้วเหมือนกับว่าต้องอยู่คนเดียว
เมื่อเราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อวันพรุ่งนี้ ให้ทุกคนและสังคมปลอดภัย
ญาติพี่น้องก็ไม่สามารถมาเยี่ยมได้ ถึงก็ถ้าสมมุติว่าตายก็ต้องตายคนเดียวซึ่ง
ขอบคุณเธอนะ ได้ทำสิ่งมีค่าที่ยิ่ง
นอกจากว่ายาทางที่โรงพยาบาลให้แล้วกำลังใจคือสำคัญที่สุด
ใหญ่ ให้สิ่งที่เธอทำช่วยเธอหายใจกายแข็ง
เพราะว่าเหมือนที่ตอนที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะก็ต้องบอกเลยว่ามีกำลังใจจากญาติแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานที่โรงพยาบาลนี้ค่ะให้กำลังใจดีมากคือตอนแรกก็คิดว่าทุกคนจะรังเกียจไหม
แรง ขอบคุณในความเสียสละ ขอบคุณแทนคนที่รัก
เพราะด้วยความที่ว่าโรคนี้เป็นโรคที่กลัวค่ะแต่พอได้กำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาให้มีการส่งเสบียงอาหารไปให้
และคนไทย จะหนักแค่ไหน จงเชื่อมั่น
รู้สึกว่ามีคนที่รักเราแล้วก็ไม่ได้รังเกียจเหมือนกับที่เราคิด
เธอผ่านมันได้ เป็นกำลังใจ
ซึ่งก็เลยขอบอกว่า
เราต้องชนะ
ถ้าใครเป็นโควิดก็คือว่าอย่าไปรังเกียจเขาคือพยายามให้กำลังใจเขาเยอะๆ
ไปด้วยกัน ให้เธอภาคภูมิใจ
ซึ่งกำลังใจนี้ค่ะจะทำให้คนไข้นั้น
สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่างที่ดี
พอนอกจากว่าการรักษานอกจากว่ารักษาเรื่องทางยาแล้วจิตใจสำคัญที่สุด
ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำมีคุณค่าอนันต์
คือถ้าจิตใจดีมีกำลังใจดีก็คือว่าร่างกายก็หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลไปค่ะก็อาจจะมีปัญหาก็คือว่าเรื่องที่ชาวบ้านรังเกียจคือเหมือนชาวบ้านอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าคนไข้ที่ว่าเป็นโควิดที่หายแล้ว
ครั้งในชีวิต ที่เราต้องเจอกับปัญหาที่ผ่านมาเราก็ชนะมันได้ทุกครั้งไป
สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้อาจจะเกิดจากที่ว่าสื่อเน้นแค่ว่าคนไข้โควิด
ถึงแม้วันนี้ ต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน
มีการในการติดสามารถติดได้ง่ายแล้วก็เมื่อติดแล้วถ้าลงปอดก็อาจเสียชีวิต
ขอให้เราอดทน ฝ่าฟันก้าวผ่านพ้นไป
แต่ไม่ค่อยมีสื่อในการที่บอกว่าคนไข้ที่ติดโควิดแล้วเมื่อหายแล้วสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วก็ไม่ได้ไปแพร่เชื้อต่อเพราะว่าเชื้อมันหมดไปแล้ว
14 วันกับชีวิต เมื่อเราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อวันพรุ่งนี
ซึ่งตรงนี้ก็อยากจะให้
้ ให้ทุกคน และสังคมปลอดภัย
ทุกคนได้ทราบว่า คนไข้ที่หายจากโควิดแล้วอย่าไปรังเกียจเขา
ขอบคุณเธอนะ ได้ทำสิ่งมีค่าที่ยิ่ง
เพราะเขา ก็คือว่าต่อสู้กับโรคที่เป็นก็ทรมานอยู่แล้ว
ใหญ่ ให้สิ่งที่เธอทำ
แล้วก็ในการต่อสู้แต่ละครั้งของเขาเนี่ยจะทรมานเรื่องในการที่ว่า
ช่วยเธอหายใจกายแข็ง แรง
ร่างกายอ่อนล้ามีความเครียด
ขอบคุณ
หรือว่าปัญหาหลายๆอย่างเพราะว่าเขาอยู่คนเดียวเมื่อเขาหายแล้วก็อยากจะให้กำลังใจเขาอย่าไปรังเกียจเขานะคะ
ในความเสียสละ ขอบคุณแทนคนที่รัก
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้กำลังใจ
และคนไทย
สำหรับผู้ป่วยโควิดหรือว่าคนไข้ที่เคยติดโควิดที่หายไปแล้ว
จะหนักแค่ไหน จงเชื่อมั่น
ก็คือว่าอยากจะให้ทุกคนสู้ๆ
เธอผ่านมันได้
แล้วก็
เป็นกำลังใจ
ที่สำคัญก็คือว่าอยากจะให้กำลังใจ
เราต้องชนะ ไปด้วยกัน
สู่ทีมแพทย์ทีมพยาบาลทุกคนนะคะที่ช่วยกันดูแลคนไข้โควิดให้หาย
ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่างที่ดี
แล้วก็มีความเสียสละในการที่ว่า
ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำมีคุณค่าอนันต์
เหนื่อยล้าจากการอยู่เวรหนักแล้วก็ต้องมาสวมชุด PPE ซึ่งมันร้อน แล้วก็ใช้เวลานานซึ่งทีนี้ก็คือว่าอยากจะขอบคุณทีมแพทย์พยาบาลทุกคนนะคะที่เสียสละเวลาตรงนั้นแล้วก็มาช่วยเราอย่างเต็มที่ค่ะ ขอให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะคะสู้ๆอย่าถอยนะคะเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
ครั้งในชีวิต ที่เราต้องเจอกับปัญหาที่ผ่านมา
เพื่อ คนไข้ที่เรารักอะค่ะให้ทุกคนได้มีสุขภาพดีและห่างหายจากโรคนี้ทุกคนค่ะ
เราก็ชนะมันได้ทุกครั้งไป ถึงแม้วันนี
ก็อยาก้ฝากถึง
ต้องเจอปัญหาหนักแค่ไหน
คนในชุมชนเรื่องของ การปฏิบัติตัวกับผู้ติดเชื้อ
ขอให้เราอดทน
ที่กลับอยู่ที่บ้านแล้ว
ฝ่าฟันก้าวผ่านพ้นไป
อาจจะเป็นการสร้างความกดดัน อาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจของคนที่
14 วันกับชีวิต
รักษาหายแล้วกลับที่บ้านทำให้เขา
เมื่อเราต้องอยู่ตรงนี้เพื่อวันพรุ่งนี้
ส่งผลต่อความเครียด อาจจะรู้สึก เครียดรู้สึกกังวลรู้สึกไม่อยากใช้ชีวิตต่อจนทำให้ชีวิต
ให้ทุกคนและสังคมปลอดภัย
ของเขาไม่ปกติ ก็อยากให้
ขอบคุณเธอนะ
ชุมชนหรือว่าในสังคมของ
ได้ทำสิ่งมีค่าที่ยิ่ง
เรานี้ฮะ support จิตใจครับเห็นอกเห็นใจกัน
ใหญ่ ให้สิ่งที่เธอทำ
มากขึ้น เพื่อให้ทุกคนได้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตตรงนี้ไปได้ครับ
ช่วยเธอหายใจกายแข็ง แรง
ผู้ติดเชื้อก็คือผู้ป่วยคนหนึ่งที่รักษาหายแล้ว
ขอบคุณ
และอยากกลับไปใช้ชีวิต
ในความเสียสละ
ในชุมชนอย่างปกติสุขเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณแทนคนที่รักและคนไทย
ขอบคุณมากครับ
จะหนักแค่ไหนจงเชื่อมั่นเธอผ่านมันได้ เป็นกำลังใจ เราต้องชนะไปด้วยกัน ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำเป็นแบบอย่างที่ดี ให้เธอภาคภูมิใจ สิ่งที่ทำมีคุณค่าอนันต์